สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับสำหรับคลิปนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาดูการแก้ปัญหาตัวโปรแกรม UnlockTool นะฮะใช้งานไม่ได้นะครับ มันได้อย่างนี้ downloading new update นะครับแล้วก็ช้าด้วยนะครับ อยู่อย่างนี้แหละค้างหน้านี้เลยนะครับ บางทีก็ error นะครับเดี๋ยวผมจะปิดนะ มันก็จะเด้ง error นะครับปัญหาก็คือว่าตัวโปรแกรมมีเวอร์ชันใหม่นะครับ ตัวโปรแกรมมีเวอร์ชันใหม่นะครับ ก็คือ ทุกๆ ครั้งนะฮะที่โปรแกรมค่าย UnlockTool นะฮะเวลามันมี update เวอร์ชันใหม่มันก็จะทำการ auto update ทีนี้ ปัญหาของ auto update ของเขานี่นะครับมันยังไม่ค่อยสมบูรณ์นะครับ มัน update ช้านะครับบางทีก็รอนะฮะไม่สมบูรณ์เลยนะครับ การแก้ปัญหาก็คือให้เราไปโหลดตัว ไฟล์ล่าสุดจากหน้าเว็บของเขาเลยนะครับ จากหน้าเว็บของเขาเลย นะครับ ไปดูที่หน้าเว็บนะ เราก็ไปที่ unlocktool.net นะฮะ unlocktool นะครับ แล้วก็ไปที่หัวข้อ download tool นะฮะ แท็บตัวนี้นะฮะ แท็บบนนะ download tool มันก็จะมีเวอร์ชันล่าสุดนะฮะแต่อยู่ด้านบนสุดเสมอๆนะครับ ตัวด้านล่างเนี่ยเป็นเวอร์ชันเก่า ด้านล่างเวอร์ชันเก่าเราไม่ต้องสนใจนะครับ เวลาเราจะโหลดก็จะโหลด แค่เฉพาะตัวด้านบนนะครับเป็นเวอร์ชันใหม่ อันนี้ก็มันจะบอกว่า update อะไรบ้างนะฮะอันนี้ ตัว log ของมันนะฮะว่ามัน update อะไรบ้าง แก้ปัญหาอะไรบ้างนะครับ ตัวนี้นะครับเราก็ไม่ต้องไปสนใจอะไรก็ได้นะครับ ปัญหาของเราคือไปแก้ตรงนี้นะไปโหลดตรงนี้เลยเนี่ยในลิงก์ดาวน์โหลด download tool นี่นะครับจะมีอยู่ 3 ลิงก์นะ4ลิงก์นะครับ ตัวนี้เป็นโหลดจากตัวของเว็บของเจ้าของโปรแกรมเลยนะฮะแต่ว่ามันก็จะช้านะครับ แนะนำให้โหลด 3 ลิงก์นี้เลยนะครับ ลิงก์ตัวไหนโหลดได้ก็โหลดได้เลยนะฮะแต่ปกติแล้วผมจะโหลดที่ MediaFire เป็นหลักนะฮะเพราะว่า Google Drive อาจจะมีปัญหานะฮะเดี๋ยวผมจะลองเปิดดูนะ ลิงก์ Google Drive MediaFire แล้วก็ OneDrive นะครับ MediaFire มีปัญหาไอตัว Google Drive มีปัญหานะครับโหลดไม่ได้นะครับ อันนี้ MediaFire นะครับ MediaFire มันจะโหลดละ นะครับ อันนี้ก็ OneDrive อันนี้มีปัญหานะฮะแล้วก็โหลดที่ MediaFire ได้นะครับ มาโหลดที่ MediaFire กดดาวน์โหลดได้เลยนะครับ กดดาวน์โหลดอันนี้ผมโหลดแล้วนะครับ กดดาวน์โหลดนะครับ อันนี้มันจะช้าหน่อยจะไม่เป็นไรนะครับ ไฟล์มันไม่ใหญ่นะครับ อ่ะ พอกดดาวน์โหลดมานะฮะเดี๋ยวผมจะเปิดที่เก็บนะครับ นี่ที่เก็บไฟล์ของผมนะ เดี๋ยวผมจะลองเปิดโปรแกรมเลยนะฮะนี่เป็นเวอร์ชันล่าสุดนะฮะ87 นี่นะครับเวอร์ชันล่าสุดนะที่ผม ทำคลิปนี้อยู่นะครับ อันนี้มาแล้วนะครับก็เพิ่มมาอีกไฟล์หนึ่งเป็นเวอร์ชันเดียวกัน ผมโหลดแล้วก่อนหน้าหนึ่งไฟล์เดี๋ยวผมจะเปิดเลยนะครับ โอเค นะครับแค่นี้ก็โปรแกรมก็สามารถเปิดได้แล้วนะฮะเขาบอกว่าโปรแกรมเราเป็นเวอร์ชันล่าสุดแล้วนะครับ ปุ่มเข้าระบบก็ใช้งานได้แล้ว อันนี้ก็เรียบร้อยนะครับอันนี้ก็เรียบร้อยแล้ว มีอีกปัญหาหนึ่งนะฮะก็คือเพื่อนๆบอกว่าโหลดมาแล้วโหลดไม่ได้นะฮะโหลดไม่ได้อาจจะเป็นเพราะโปรแกรมตัว Google Chrome ของเรานะฮะมันบอกว่าตัวโปรแกรมมีไวรัสนะฮะ ตัวโปรแกรมที่เราโหลดนะมานี่นะครับมีไวรัสอันนี้ถ้าเคสนี้ให้เราไปเปลี่ยนโปรแกรมนะใช้ Opera ก็ได้นะครับในการโหลดนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งปัญหาก็คือเพื่อนๆที่โหลดมาก็บอกว่าโหลดมาแล้วก็ อยู่ๆก็หายนะครับเปิดได้ครั้งเดียวอยู่ๆก็หายไปเลยโปรแกรมนะฮะโปรแกรมหายไปจากหน้าจอหรือจากที่เราโหลดมานะฮะ ปัญหานี้เกิดจากตัวสแกนไวรัสมันเป็นลบนะครับเราใช้สแกนไปไหนสแกนตัวไหนแล้วก็ ไปเพิ่มเป็นไฟล์พิเศษของมันนะครับหรือยกเว้นนะฮะให้มันเลิกสแกนไม่ต้องสแกนไฟล์ตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างของตัว Microsoft นะ Microsoft Security นะครับเพื่อนๆใช้ตัวไหนให้เราเปิดตัวนั้นนะ ของผมใช้เป็น Microsoft Security นะเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างนะครับ พอเราเปิดมามันจะเป็นอย่างนี้นะครับแล้วก็ไปที่ตรงนี้เลยนะครับตัวไวรัสนี่นะหน้านี้เลยนะครับ แล้วก็เลื่อนลงนะครับแล้วก็ไปที่ Manage Setting ต่อมานะฮะเลื่อนลงล่างอีกให้เราไปที่ตัวหัวข้อ exclusion นะครับอันนี้แล้วแต่ก็จะเขียนคำนะคำไหนก็ได้นะครับอันนี้แปลว่ายกเว้นนะครับแล้วก็เพิ่มในนี้เลยนะครับเพิ่มโฟลเดอร์นะ เพิ่มโฟลเดอร์ เนี่ยแล้วก็เพิ่มตัว โฟลเดอร์นะฮะกดตรงนี้เลยนะครับก็เพิ่มโฟลเดอร์ของเรานะครับของผมนี่เป็น โฟลเดอร์โปรแกรมนะ กรณีผมไม่ได้ย้ายไปไหนนะฮะก็เราสามารถที่จะเพิ่มโฟลเดอร์นี้ได้เลยนะครับ เนี่ยเพิ่มโฟลเดอร์โปรแกรมไว้นะครับ นี่นะผมก็เลยจะเพิ่มด้านบนเลยนะครับ ผมก็จะกด select folder นะครับหรือเราไปหาแบบ manual ก็ได้นะไปหาเองมาอยู่ตรงไหนก็ไปหาตรงนั้นได้เลยนะครับ กด select เดี๋ยวไปหาโฟลเดอร์ของผมก่อนนะ อันนี้นะที่ผมเพิ่มเมื่อกี้นะฮะมันเข้ามาแล้วนะครับ หลังจากที่เราได้เพิ่มมาแล้วนะฮะโปรแกรมที่อยู่ในนี้มันก็จะไม่สแกนนะฮะก็คือมันจะข้ามเลยข้ามการสแกนนะครับ แค่นี้เองนะฮะก็เพื่อนๆก็ใช้งานได้ละนะครับนะ อันนี้ใช้ได้ทุกโปรแกรมนะทุกโปรแกรมเลยนะครับทุกวิธีเลยเราจะให้โปรแกรม สแกนไวรัสข้ามตัวไหนแล้วก็ใส่โฟลเดอร์ตัวนั้นหรือไม่ก็รวมก็ได้นะรวมโฟลเดอร์เลยนะครับ1โฟลเดอร์แล้วก็ add ทีเดียวนะครับโฟลเดอร์เดียวจบนะฮะเหมือนตัวนี้นะครับผมไปข้ามนะฮะก็คือใน Program Files x86 นะครับ ตัวนี้ผมก็จะข้ามโฟลเดอร์ไฟล์ x86 แล้วก็โฟลเดอร์ย่อยอีกก็คือ Octopus นะฮะที่จริงตัวนี้ไม่ต้องเพิ่มก็ได้ นะครับเราแค่เพิ่มอันนี้อันเดียวมันก็เพิ่มทั้งหมดแล้วที่อยู่ข้างในของมันนะโอเคหวังว่า คลิปนี้นะครับจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะสามารถที่จะแก้ปัญหาด้วยตัวเองได้นะครับนะโอเค ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ